สิ่งหนึ่งที่จะบอกวันนี้เนี่ย ไอ้พวกปล่อยข่าวโคมลอยเนี่ยสำนักข่าวศูนย์ข่าวโคมลอย เยอะมาก เยอะมาก ล่าสุดเนี่ยผมชม TikTok ของหมาแก่เนี่ย รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เนี่ยนะ ปล่อยข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ปล่อยข่าวโดยไม่ได้มี อีลาค่าอารมณ์ค่าอารมณ์ไม่ได้มีต้นตอของข่าวว่ามันมาจากไหน ปล่อยข่าวว่าคุณทักษิณ เดินทางหนีออกนอกประเทศที่สนามบินโปเชนตง สิงคโปร์เมื่อคืนวันที่29 พฤษภา ตอนกลางคืน โดยมีคุณอุ๊งอิ๊งไปส่งตัวที่สนามบินโปเชนตง สิงคโปร์ โดยใช้เครื่องบินส่วนตัวเจ็ตส่วนตัว ของคุณทักษิณนั่นแหละ เรื่องนี้ทำเอาตลาดหุ้นดิ่งเหว เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ไอเราไม่ใช่คนเล่นหุ้น ไม่ใช่คนเล่นหุ้นเลยไม่รู้ว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันดิ่งกันแค่ไหนอย่างไร แต่เนี่ยถือว่าเป็นข่าวปล่อยเพราะอะไรเพราะอัยการสูงสุด ได้มีคำสั่งฟ้องคุณทักษิณ อย่างที่เรารู้อ่ะ ผมรู้ตั้งแต่วันที่28พฤษภา ว่าเขาปิดผนึกกันเรียบร้อยแล้ว นะคำสั่งที่อัยการสูงสุดจะสั่งฟ้อง ซึ่งทนายก็รู้ จนมาถึงวันที่29เปิดผนึก นะฮะเปิดผนึก เรียกว่าคำสั่งของอัยการสูงสุดแต่ละคนก็ตรงกัน ก็เป็นเอกฉันท์ว่ามีการสั่งฟ้อง คุณทักษิณคดี112ซึ่งอย่างที่ผมบอกอะ จะถูกจะผิดมันต้องสู้คดีกันก่อน แต่มีการปล่อยว่าเช้า9 โมงเนี่ยที่อัยการสูงสุดอ่านคดีเนี่ยกลางคืนคุณทักษิณไปแล้ว นี่คือสำนักข่าวโคมลอยอีกสำนักข่าวหนึ่งเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand โดยหมาแก่ นะฮะโดยหมาแก่ ปล่อยข่าวโดยไม่รู้ต้นตอคือถ้าคนระดับคุณทักษิณเนี่ย ถ้าจะเดินทางหนีออกนอกประเทศ มันต้องมีภาพปรากฏบ้างล่ะคนถ่ายมือถือคนอะไรเงี้ย มันต้องมี ไม่ใช่คุณทักษิณปลอมตัวใส่หนวด นะฮะใส่หมวกใส่หนวดไม่ใช่ คนระดับนี้เขาไม่ขนาดนั้นฮะไม่ขนาดนั้น ไม่พยายามขนาดนั้น และไม่ได้มีเหตุผลเลย ที่จะต้องหนี ส่วนคุณไพศาล นะฮะพืชมงคลอย่างที่ผมบอกเมื่อวานเนี้ย บอกเช่นเดียวกันว่าคุณทักษิณออกจากบ้านจันทร์ส่องหล้านั่งรถตู้ปิดม่านออกไป จนถึงวันนั้น จากวันนั้นถึงวันนี้ไม่มีใครเห็นคุณทักษิณอีกเลยเอ้า แล้วเขาจะปรากฏตัวทำไมอ่ะ หนึ่งคนเพิ่งติดโควิดถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะจะติดจริงติดทิพย์ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วยื่นไปอย่างนั้นกับอัยการสูงสุดเขาก็ต้องพักตัวอยู่ที่บ้าน สองคนไม่สบายใจอ่ะ คุณจะให้ไปเดินห้างไปกินข้าว นะที่เราโหฐานให้คนเห็นอย่างงู้นอย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะ เขาก็เก็บตัวอยู่ในบ้านก็ไม่เห็นเป็นเรื่องแปลกแต่ว่าการเก็บตัวของเขาเนี่ยอย่าไปปั่นข่าวถึงขนาด ไม่อยู่แล้วไปแล้ว หนีแล้วตลาดหุ้นดิ่งเหวเลย ซึ่งไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลย และคนปล่อยก็ไม่มีความรับผิดชอบนะ ปล่อยข่าวไปแล้วก็ไม่รับผิดชอบไปไหนไปเวลาอะไรไปยังไง มีคนได้ภาพมาไหม ไม่มีอะ ปล่อยข่าวอย่างเงี้ย เอาคนนี้ดีกว่านี่ของจริง หลังจากที่รัฐบาลเพื่อไทยมาเป็นแกนนำแต่ตั้งรัฐบาลเนี่ย เราได้ของแถมมาสองอย่าง และเป็นคนที่เรียกว่าทรงอานุภาพนะฮะ คนแรกก็คืออาจารย์วิษณุเครืองาม ที่จะมาชี้ช่องลอด นะของคดีคุณเศรษฐาที่ทาง ศาลรัฐธรรมนูญรับคดีไว้ เรื่องการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบาน อีกคนหนึ่งที่เราได้ตัวช่วยมาตอนนี้โดยไม่ตั้งใจนะฮะ ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ก็คืออดีตสววันชัยสอนสิริ อาจารย์วันชัยบอกเลยวันนี้มีปฏิบัติการ มีขบวนการนะเขาไม่ได้ใช้ขบวนการแต่ผมเรียกปฏิบัติการ3ล้มด้วยกัน ปฏิบัติการ3ล้มด้วยกันเพื่อต้องการโค่นล้ม รัฐบาลเศรษฐา เรื่องที่1เรื่องที่2ต้องการยุบก้าวไกล เรื่องที่3ทำลายเพื่อให้การเลือกตั้งสวที่จะถึงเนี่ย ที่จะเลือกไขว้อำเภอกันเร็วๆเนี่ย ไขว้อำเภอแล้วก็ไปไขว้จังหวัดเนี่ย ให้การเลือกตั้งสวเป็นโมฆะ เพื่ออะไรเดี๋ยวจะเล่าทีละอย่าง กระบวนการนะพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็น คนที่แข็งแรงเท่าไหร่หรอก มันเป็นพวกรวมการเฉพาะกิจ ของบุคคล3กลุ่มซึ่งอาจจะไม่รู้จักเลยนะ โดยกลุ่มแรกเนี่ยต้องการล้มรัฐบาลเศรษฐาลงให้ได้ เพราะถ้าล้มรัฐบาลเศรษฐาแล้วเนี่ย นะอาจจะมีการ set zero ในการจัดกระบวนการ เรียกว่าพรรคร่วมรัฐบาลใหม่ อาจจะเขี่ยบางพรรคออกอาจจะเอาบางพรรคออกมันเป็นการ set zero ถ้าเอาคุณเศรษฐาออกสักอย่างเนี่ย พวกนี้กระเฮี้ยนกระหือรือ ผมอนุมานเลยมันคือตัวช่วยฝ่ายค้านนั่นแหละ อยากจะเอาประชาธิปัตย์เข้า หรือยังไงเราไม่รู้นะแต่ผมอนุมานว่าอยากจะเอาประชาธิปัตย์เข้า เพราะประชาธิปัตย์ไม่ได้เข้ามาในรัฐบาลสักทีคนที่เล่นกระบวนการล้มนายกเศรษฐาเนี่ย มีความใกล้ชิดกับพรรคประชาธิปัตย์ก็แล้วกัน นะฮะเพราะอะไรเพราะต้องการ set zero อำนาจใหม่ นะ set zero อำนาจใหม่แล้วก็นับหนึ่งกันใหม่ นะฮะลุงป้อมก็อาจจะมีสิทธิ์คั่วเก้าอี้นายกรัฐมนตรี คุณพีรพันธ์ก็มีโอกาสคั่ว เก้าอี้นายกรัฐมนตรีนี่เขาคาดหวังกันอย่างนี้ว่า ล้มเศรษฐาแล้วต้องมีการเปลี่ยนแปลง หลายคนบอกล้มเศรษฐาเอ้ายังมีพรรคเพื่อไทยอีก2 คน ก็มันไม่รู้จะไปถึงนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าล้มก่อน นะเท่าที่เห็นก็ล้มก่อนนะครับ เรื่องที่สองกระบวนการหรือปฏิบัติการที่สองเนี่ย คือล้มหรือยุบพรรคก้าวไกลอันนี้เป็นไปได้มากที่สุด ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย หวังไม่ได้ยุบพรรคก้าวไกลอย่างเดียวนะ หวังว่าจะมีงูเห่าเลื้อยเข้ามาในพรรคตัวเอง พรรคจะมีการแตกกระสานซ่านเซนของสส เพราะว่าสสมันต้องหา งูเห่าเนี่ยถ้าออกจากพรรคปั๊บเนี่ยออกจากหลังปั๊บออกจากรูปั๊บเนี่ยมันต้องหาที่อยู่ให้ได้ภายใน30 วัน เมื่อหาที่อยู่ไว้ใน30 วันตอนนี้พรรคตัวเองหรือพรรคพวกตัวเองเนี่ย ก็ต้องตามช้อนตามซื้อเข้าคอกว่างั้นเถอะ ทำให้ปริมาณเสียงของตัวเองเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีอำนาจในการต่อรองกับพรรคร่วมรัฐบาลมากขึ้น เรื่องนี้เป็นไปได้มากที่สุด เพราะโอกาสในการยุบก้าวไกลอยู่ไม่ไกลแล้วฮะ นับจากนี้อีก8 วันเอง นะ อีก7 วันขออภัย อาจจะยุบก้าวไกลอาจจะมีงูเห่ากระจายเข้าไปอยู่ในพรรคต่างๆเมื่อพรรคมีเสียงเพิ่มก็อาจจะมาเจรจาต่อรองขอเก้าอี้เพิ่มได้ อันนี้คือ สิ่งที่เขาคาดหวังปฏิบัติการแผนที่2แผนหนึ่งคือล้มเศรษฐา แผนที่2ก็คือยุบก้าวไกล นะเพื่อจะให้มีอำนาจต่อรองเผื่องูเห่ามันจะเข้าพรรคตัวเอง เขาว่ากันว่างูเห่าจากพรรคก้าวไกลเนี่ย เลื้อยไปรออยู่หน้าบ้านป่าลอยต่อ อยู่หลายตัวแล้วนะ นับตัวได้เลยนะอยู่หลายตัวแล้ว ซึ่ง บ้านป่าลอยต่อเนี่ย เขาคาดหวังว่าถ้าเขา ยังมีบุญอยู่เนี่ยโอกาสที่ยังเป็นนายกเนี่ยก็ยังมี ยังไม่สายเกินไปโดยเฉพาะยิ่งได้ นะงูเห่าจากก้าวไกลมาเพิ่มเนี่ย ก็จะทำให้กำลังการต่อรองเขาได้เพิ่ม เพราะเก้าอี้ของเขาเนี่ยมันได้แค่2 กระทรวง แล้วดูทำท่าแล้วร้อยเอกธรรมนัส ก็จะไม่ได้ไปกับลุงป้อมในอนาคตเพราะฉะนั้นมันมีงูเห่าหลายตัวเนี่ย ไปเลื้อย นะซุ่มล้อขดอยู่หน้าบ้านป่าลอยต่อ ของลุงป้อม เกือบ20 ตัวนะ นี่แน่ๆเลยเพราะอะไรฮะ งูเห่าพวกนี้ ไม่ได้กินหนูไม่ได้กิน นกเป็นอาหารนะงูเห่าพวกนี้ งูเห่าพวกนี้กินวิตามินเอ็ม <laughs> กินวิตามินเอ็ม ให้กันทีละหลายโล <laughs> เลยนะตอนนี้ไปพักพำนักอยู่หน้าบ้านป่ารอยต่อนะระหว่างป่ากับเมืองอยู่นะ ปฏิบัติการที่3เป็นปฏิบัติการ พยายามล้มกระดานการเลือกตั้งสว ว่ากันว่าสวชุดนี้มีการหัวมีการจ้างลงเลือกตั้ง การจัดการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความมั่ว ไม่เป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศ มีความพยายามเดี๋ยวการเลือกตั้งสวชุดนี้นะ ท่านจะเห็นได้ต่อจากนี้คืออะไรฮะ เดี๋ยวเขาจะมีปฏิบัติการยื่น ให้การเลือกตั้งสวครั้งนี้เป็นโมฆะ นี่คือแผนของเขาทั้ง3แผน คือของคนพวกนี้ก๊กพวกนี้ที่ทำแต่ละอย่างเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่รู้จักกันเลยก็ได้ แต่เป็นการ นะเล่นงานศัตรูร่วม นะเป็นพวกไหน ก็พวกส่วนใหญ่ก็เป็นพวกอกหักนะ เป็นพวกอกหักรักคุด เป็นพวกอกหักแล้วรักคุดฮะ ไม่ได้อย่างตัวเองสมหวังก็อยากจะ มี power มี power อยากจะเข้ามามีอำนาจ ประชาธิปัตย์ก็อยากเข้ามามีอำนาจอยากเข้ามาร่วมรัฐบาลลุงป้อม เป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็ยังอยากเป็นนายกอีก กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่จะมาใช้แผนปฏิบัติการ3อย่างเนี่ย โค่นเศรษฐา ยุบก้าวไกล ให้การเลือกตั้งสวเป็นโมฆะ ก็ได้แก่พวกอกหักทางการเมือง พวกที่สองฮะ พวกเกลียดทักษิณ อย่าลืมนะทักษิณเนี่ยกลับมาประเทศ 17-18 ปีเนี่ยมีคนรัก คนรักทวีคูณ คนเกลียด ตรีคูณเลย <laughs> คนรักก็เยอะคนเกลียดก็ไม่น้อย นะสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่คุณทักษิณไปไหนมาไหนเนี่ย จะสัมภาษณ์นักข่าว ว่า ต่างคนต่างอยู่ ผมแก่แล้วจะใช้สองคำนี้ฮะเป็นหลักๆต่างคนต่างอยู่ไม่ชอบกันก็ต่างคนต่างอยู่ผมแก่แล้วผมไม่มีฤทธิ์เดชอะไรเงี้ย แต่ไปไหนมาไหนเนี่ยมันตรงข้ามกัน คนก็เลยมองว่าเนี่ยพวกเกลียดทักษิณส่วนหนึ่งเกลียดแบบเข้ากระดูกดำพวกนี้ เล่นงานคุณทักษิณ นะเล่นงานคุณทักษิณพวกที่สามฮะ พวกแรกก็คือพวกที่ผิดหวังอกหักทางการเมืองพวกที่สองคือพวกเกลียดทักษิณ และตระกูลชินวัตรพวกที่สามคือ พวกนิยมเผด็จการไอ้เนี่ยสำคัญ ไอ้กลุ่มเนี้ยสำคัญสุดนิยมเผด็จการ อยากจะใช้บริการทหารเป็นหลัก เอาคุณนึกดู FC เราท่านผู้ชมทุกท่านลองนึกดูว่า ถ้าเขาล้มการเลือกตั้งสวที่กำลังดำเนินการอยู่ขณะนี้ได้ถ้าเขาล้มได้เนี่ยสวที่รักษาการเนี่ยมันจะอยู่กันอีกกี่ปี มันผลประโยชน์ทั้งนั้นนะ ขนาดพ้น วาระแล้วยังไปเที่ยวต่างประเทศกันได้อะนึกดู ยังใช้งบประมาณได้ยังยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรี ที่เขามาจากการเลือกตั้งได้ทั้งที่ไอ้พวก40สวเนี่ยไอ้พวกลากตั้ง นี่คือ ปรปักษ์กระบวนการโค่นล้ม ที่เขาบอกว่าพวกนี้โค่นล้มแล้วได้ผลประโยชน์คือไอ้กลุ่มหลังสุดเนี่ย นิยมเผด็จการไม่ชอบเลือกตั้ง แต่ชอบการแต่งตั้งมาเห็นไหมแต่ละคนเห็นไหม สมชายแสวงการเนี่ย ชื่อดังมากแต่ไม่เคยเลือกตั้งนะเพราะไม่มีคนเอาแต่ทหารชอบ แต่เผด็จการชอบคำนูณสิทธิสมาน ทหารชอบ นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเวลาเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้หรอกพวกเนี้ย ไม่ลงไม่เลือก แต่กูจะมาแบบลอยๆครูอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม พวกเนี้ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งนั้น เป็นกลุ่มที่ไม่นิยมเลือกตั้งแต่นิยมลากตั้ง เลยไม่อยากให้มีการเลือกตั้งพวกนี้จะทำลายหมด นี่คือกระบวนการปฏิบัติการสามล้มล้มเศรษฐายุบก้าวไกล แล้วก็ทำลายกระบวนการ เลือกสวให้มัน นะระเนระนาดไป ให้มันระเนระนาด วันนี้เราเห็นปฏิบัติการตรงนี้แล้วเรา เรียกว่าจะอ้วกอ่ะ ปั่นกระแสคุณทักษิณหนีแล้ว ผมบอกคดีขี้ปะติ๋วจะไม่หนีทำไมให้เปลืองค่าน้ำมันเครื่องบินวะ คดีเล็กมาก ไปปั่นว่าคุณทักษิณอย่างงู้นอย่างนี้พลอยให้ตลาดหุ้นตกไป ผมบอกว่าตลาดหุ้นมันไม่เกี่ยวอะไรคุณทักษิณก็ไอ้พวกแมงเม่ามันตกใจไง มันตกใจ พวกแมงเม่ามันตกใจมันก็เลยนะครับ หนี ก็เลยขายเทหุ้นทิ้ง นะครับก็เลยเป็นที่มาของหุ้นทำไมมันดิ่งเหว เขามีคนเคยวิเคราะห์ไว้ วิเคราะห์ว่า5เหตุผล ที่ทักษิณจะไม่หนีฮะ ซึ่งเรื่องทักษิณหนีไม่หนีเนี่ย เมื่อวานนี้ ทางคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีตอบชัดเจนนะ คุณเศรษฐาจะหนีไปทำไมฮะ คุณเศรษฐาตอบอย่างนี้ คุณทักษิณจะ <coughs> ขอไปคุณทักษิณจะหนีไปทำไม ในเมื่อหนีมันตั้ง17 ปีแล้ว และตอนนี้อายุ75แล้วจะหนีต่อเหรอ นะเขาไม่เชื่อฮะไม่เชื่อว่าคุณทักษิณจะหนีแล้วคุณเศรษฐาก็ไปถาม เพราะมีข่าวลือเยอะนักข่าวก็ไปถามคุณเศรษฐาเมื่อวานมีการประชุมพรรคเพื่อไทย ที่เขาเคลียร์ใจสส เรื่องกรณี เชิญคุณวิษณุเครืองามมาเป็นที่ปรึกษานายกมีสสหลายคนไม่เข้าใจ นะฮะไม่เข้าใจ แล้วคุณอุ๊งอิ๊งพูดชัดเลยว่าถ้าคุณเศรษฐาอยู่ไม่ได้รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้พรรคเพื่อไทยก็อยู่ไม่ได้ พวกสสหลายคนมันเลยมีอีโก้ไง โอ้รังเกียจเผด็จการอย่างงู้นงี้ คือคุณทำตัวให้ นะฮะให้เข้ากับสถานการณ์นี้เขาจะล่อคุณเศรษฐาแล้วอย่าโลกสวยกันมาก นะเขาจะเอาคุณเศรษฐาตกจากเก้าอี้อย่าโลกสวยกันเยอะ คุณเศรษฐาบอกเลยนะได้คุยกับคุณอุ๊งอิ๊งล่าสุดเมื่อวานนี้ คุณทักษิณยังอยู่ฮะไม่ได้ไปไหน เก็บตัวฮะ ก็ คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าคุณพ่อไม่เครียด นี่เป็นคำสัมภาษณ์ที่ผมก็ยังแปลกใจ ว่าFC เนี่ยกลับเครียดมากกว่านะ ว่าคุณพ่อผ่อนคลาย ไม่ได้เครียดอะไรแล้วก็ไม่ได้หนีไปต่างประเทศแต่อย่างใดตามที่เป็นข่าว แต่อยากอยู่เงียบๆคุณเศรษฐาก็เชื่อว่า คุณทักษิณเนี่ยหนีมา17 ปีแล้ว หนีเพื่อต้องการกลับมาสู้คดี ในเมื่อมีคดีก็สู้กันไปว่าไป มีคนเคยวิเคราะห์ฮะ <laughs> ว่า คุณทักษิณยังอยู่ คุณทักษิณไม่ไปไหนฮะ มันจะมีปฏิบัติการ3ล้มก็ปล่อยมันไปเพราะไม่เกี่ยวคุณทักษิณคุณทักษิณเป็นกรณีเดียว เรื่องอัยการสูงสุดสั่งฟ้อง แต่มี5เหตุผล ที่คนให้ไว้ว่า ทำไม คุณทักษิณ ถึงไม่หนี อ่ะตัวผมเองเนี่ยผมก็ฟันธงว่าคุณทักษิณอยู่ไม่ได้ไปไหนฮะ แต่ไม่ต้องการพบใครไม่ต้องการเป็นข่าวไม่ต้องการเป็นประเด็น เดี๋ยวจะมีรายการที่จะไปเยี่ยม ขออภัยฮะที่จะเป็นประธาน งานบวช วันที่8นี้วันเสาร์ นะฮะวันเสาร์ที่8นี้ที่ แถวแถวธัญบุรี นะฮะน้องชายสสฟลุก จากพรรคเพื่อไทยน่าจะเป็นเขต6พรรคเพื่อไทย น้องชายจะบวช นะฮะ นายกเบี้ยวก็คือเจ้าโต้โผใหญ่ ก็จะเชิญคุณทักษิณไปเป็นประธานงานบวชด้วยก็ต้องจับตานะ ว่าวันเสาร์นี้คุณทักษิณจะไป ที่ธัญบุรีปทุมธานีหรือเปล่า แต่สิ่งที่เขาบอกว่าเหตุผลที่คุณทักษิณ ประเมินทั้งหมดแล้วเนี่ย ไม่ต้องหนี หนีทำไม เขาบอกว่ามีอยู่5ข้อ มีอยู่5เหตุผล ที่คุณทักษิณจะไม่หนี1คุณทักษิณประเมินแล้วว่าได้รับการประกันตัวในชั้นศาลอย่างแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องชัวร์เลยนะ ก็ถ้าไม่มั่นใจก็หนีอ่ะ แต่นี่มั่นใจ นะมั่นใจว่าได้รับการประกันตัวจากศาลแน่นอนเพราะว่าคดีอย่างที่บอกอะ ที่เคยยกของก้าวไกลเนี่ย ผิดรุนแรงนะฮะ เผาพระบรมสาธิสลักษณ์เอมี่บอททอมบลูเนี่ย คดีรุนแรงนะฮะ ก็ยังให้ประกัน นะลูกเกดนะลูกเกดชนทิชาก็ให้ประกันไอชนกก็ให้ประกันตะวันให้ประกัน นะหลายคนนะให้ประกันหมดปูน เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งคุณทักษิณประเมินแล้วว่า ได้รับการประกันตัวจากศาลแน่นอน ยังอยู่ฮะ ผมก็มั่นใจผมฟันธงว่ายังอยู่ เรื่องที่สอง คุณทักษิณเพิ่งเดินทางกลับมาประเทศไทยได้เพียง ไม่กี่เดือนนะ กลับมาปุ๊บก็เข้าราชทัณฑ์กลับมาปุ๊บก็เข้าโรงพยาบาลตำรวจ นะ ไปหายไปต่างประเทศ17ปีฮะ คงไม่หวนกลับไปใช้ชีวิตในต่างประเทศอีกแน่นอน นะฮะนี่คือข้อที่สอง นะหนึ่งก็คือประเมินแล้วได้รับการประกันสองอยู่ต่างประเทศมา17ปี ไม่กลับไปแล้วฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่กลัวนะฮะ แต่คดีมันไม่มีอะไรอย่างที่ผมบอกฮะ คือใครจะคิดว่ามีอะไรก็ปล่อยเขาแต่หมายความว่า ในส่วนตัวผมเนี่ย <coughs> ทั้งพยานหลักฐาน บุคคลมันก็ไม่มี และเป็นเรื่องที่เป็นผลพวงจากการรัฐประหารคสช.ด้วย น้ำหนักกันในการฟ้องคดี112มันเลยอ่อนมากฮะ ข้อที่3ฮะที่คุณทักษิณไม่หนีเนี่ย เหตุผลคือ นะคุณทักษิณอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ ถือว่าเป็นซุปเปอร์นายก เขาบอกว่าเป็นซุปเปอร์นายก ไม่รับตำแหน่งทางการเมืองแต่มีนักข่าวตามไปทุกที่ก็แล้วกัน นายกเนี่ยยังต้องแจ้งกำหนดการนะไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยแต่คุณทักษิณบางทีไม่ต้องแจ้งกำหนดการ พอเอียงหูพอรู้ว่า คุณทักษิณไปเชียงใหม่เอาไปด้วย นะคุณทักษิณไปโคราชเอาไปด้วยนักข่าวเต็มหมด คือเป็นบุคคลที่มีอำนาจทางการเมือง พอสมควร เพราะฉะนั้นก็สามารถปิด ดิวยากๆได้ แต่ที่ปิดอัยการสูงสุด ให้สั่งไม่ฟ้องเนี่ย ก็บางทีมันก็เกินค้านสายตา กรรมการมากไปค้านสายตา แต่คนทั่วไปมากไปแต่ตอนนี้ต้องบอกคุณทักษิณเป็นซุปเปอร์นายก เป็นซุปเปอร์นายกฮะ จึงไม่จำเป็นต้องออกนอกประเทศทำไมต้องเป็นซุปเปอร์นายกสังเกตดิ คนที่มีบารมีเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวนายกเข้าไปปรึกษาเอง เดี๋ยวนายกก็วิ่งไปปรึกษาเองคุณไม่ต้องไปหานายกแต่นายกจะไปหาคุณ อันนี้เขาเรียกซุปเปอร์นายก ข้อที่สี่ฮะคุณทักษิณถือไพ่ เขาบอกถือไพ่เหนือกว่าอนุรักษ์นิยมทุกประตู ถือไพ่เหนือกว่าอนุรักษ์นิยมทุกประตูฮะ แล้วสามารถต่อรองได้ทุกเงื่อนไข เหตุผลเพราะอะไรเพราะกลุ่มอนุรักษ์นิยม ยังหาใคร มาเป็นตัวแทน ในการเรียกว่าทำการเมืองสู้กับพรรคก้าวไกล ได้ดีเหมือนพรรคเพื่อไทยภายใต้ คุณทักษิณ ไม่ใช่ภายใต้คุณอุ๊งอิ๊งนะ เพราะคุณอุ๊งอิ๊งก็ยังเป็นลูกคุณทักษิณ เพราะฉะนั้นณวันนี้คุณก็บอกว่าการที่คุณทักษิณไม่หนีเพราะอะไรเพราะถือไพ่เหนือกว่า อนุรักษ์นิยมไม่มีทางเลือกฮะ ไม่มีทางเลือกอย่างที่ผมบอกอะ ว่าเกิดเรื่องมากจริงๆเขาล้มดิวมาปล่อยธรรมชาติตายเลยผมบอกอะ เพราะฉะนั้นวันนี้การต่อรองยังอยู่ในเงื่อนไขการต่อรองได้ทุกเรื่องทุกอย่าง เพราะว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมต้องการใช้บริการ พรรคเพื่อไทยเพื่อจะชนกับพรรคก้าวไกล และข้อสุดท้ายที่คุณทักษิณไม่หนี อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะคดี112เนี่ย โทษไม่สูงฮะปัจจุบันโทษไม่สูงศาล ไม่ได้ให้โทษสูงมากมายโดยทั่วไปนะ ส่วนใหญ่มีโทษจำคุก2 ปี นะถ้าพลาดท่าเสียที นะถูกโทษจำคุกส่วนใหญ่จะได้รับ โทษรอลงอาญาคือไม่ได้ติดคุกจริง รอลงอาญา2 ปี เพราะว่าถือว่าเป็น คดีประมาณเนี้ย แล้วผมก็ยังยันต่อนะ ว่าถ้า นะวันที่คุณทักษิณไปเจอ นะ28ใช่ไหม28 มิถุนาคุณทักษิณ ไปเจอ อัยการสูงสุด แล้วก็อัยการสูงสุดนะนำตัว ส่งฟ้องศาล ก็ผมยังเชื่อผมยังฟันธง ว่าต้องได้รับการประกันตัว ในวงเงินไม่เกิน 250,000 เพราะคนทั่วไปอย่างเอมมี่อย่างตะวันอย่างไอซ์อยู่ที่ประมาณ 200,000 และคดีเดียวกันเทียบเคียงเดียวกันเนี่ย ผมเลยอ่านว่าไม่น่าจะเกิน 250,000 นะทั้งปฏิบัติการ3ล้ม นะทั้ง5เหตุผลที่คุณทักษิณไม่หนีเนี่ย เพราะฉะนั้นฝากไปถึงคนที่พยายามปั่นนิดนึงว่า เลิกปั่นได้เถอะ ประเทศไทยอยากอยู่อย่างสงบบ้าง นะอยากอยู่อย่างสงบอย่าปั้นข่าวอย่ามโนข่าว แต่งข่าวปั้นข่าวไปปุ๊บ ตลาดหุ้นมันไหวตัว บ้านเราเนี่ยแมงเม่ามันเยอะ คือคนที่ไม่ได้ฟังยีราค่ายลมไม่เหมือน FC ของรายการเราเนี่ย ผมเอาเหตุและผลมาเล่าสลับปรับเปลี่ยนกันเพราะผม ไม่ได้อวยเพื่อไทยไส้แตก ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะไม่ได้อวยเพื่อไทยไส้แตก ไม่ได้อวยคุณทักษิณไม่ได้อวยคุณเศรษฐาแบบเลิศเลอระโหฐานไม่ใช่อย่างนั้นฮะ เอาตามเนื้อผ้า อะไรดีเราชมอะไรไม่ดีเราติ เหมือนก้าวไกลฮะผมก็ไม่ได้ คิดว่าโอ้โหออกมาต้องถล่มก้าวไกลอะไรดีนะฮะ ก็ ชื่นชมอะไรไม่ดีก็ติ แต่ตอนนี้ติมากกว่าชมเพราะอะไรเพราะเรื่องมันเสีย มากกว่าไม่เสีย นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่า สังคมอย่าเป็นสังคม fake news ฮะอย่าเป็นสังคมที่ เชื่อพวกศูนย์ข่าวโคมลอยต่างๆซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์อันใดเลย ไม่เกิดประโยชน์อันใดเลยแต่วันนี้เนี่ย ท่านมั่นใจได้เลย ดิจิตอลวอลเล็ต มาถึงเส้นทางสุดท้ายคือเหลือแค่การแจกเงินเท่านั้น นั้นใครที่ทำร้ายรัฐบาล เพื่อไทยทำร้ายรัฐบาลภายใต้การนำคุณเศรษฐาเนี่ย ก็ให้ตราหน้าไว้คนนั้นเนี่ย คือภัยความมั่นคง ภัยสังคมและเป็นศัตรูของประชาชนเพราะประชาชนจะได้เงินอยู่ลอมมาล่ออยู่แล้วเตรียม เอามือออกจากกระเป๋าไปรับเงิน 10,000 นะฮะเตรียมเอา มือในกระเป๋าไปรับเงิน 10,000 แล้วมีคนขัดแข้งขัดขารัฐบาลไปไม่รอดพวกนั้นต้องรับผิดชอบนะ จะเป็นใครไม่รู้ วันนี้อย่าคิดเรื่องรัฐประหารนะเพราะไม่มีประตูไหนที่คุณรัฐประหารได้เลย แม้คุณจะใช้ตุลาการภิวัตน์ แม้คุณจะใช้นิติสงครามแล้วแต่จะชื่อจะเรียกฮะเขาจะตั้งชื่อกันเพราะ นิติสงคราม นะฮะ ตุลาการภิวัตน์แล้วแต่ จะใช้วิธีการไหนก็แล้วแต่ประชาชนเขามองอยู่ ประชาชนเขามองอยู่ว่าคุณกำลังเล่นอะไร นะฮะคุณกำลังเล่นอะไรแล้ว คุณเล่นเนี่ยคุณเล่นในองค์กรของคุณหรือมีคนสั่งการเหนือองค์กรของคุณ เหนือองค์กรอิสระมีใครอีกไหม ถ้ามีใครสั่งการได้เนี่ย ผมว่าองค์กรอิสระพวกนี้ก็จะค่อยๆเสื่อมศรัทธาและก็สูญพันธุ์ เพราะสวเที่ยวนี้ถ้าเขาเข้ามาเป็นสวประชาธิปไตยนะ ผมบอกได้เลย นะฮะ ศาลผู้พิพากษาปปชกกต ศาลรัฐธรรมนูญ ผมบอกว่ามันต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมไทย ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์บ้านเมือง โลกมันเปลี่ยนแล้ว อย่างสวผมไม่เห็นด้วย ผมบอกเลยผมไม่เห็นด้วยจะเอาคน40มาลงสว ต้อง40ไปแล้วให้คนอายุน้อยกว่า40มันก็มีความคิดมีไอเดียเยอะแยะ คุณจะเอาคนตั้งแต่40อัพ เป็นสวและไอ้คนที่มันเลือกตั้งได้ตั้งแต่18 19 20จนถึง39ปีมันไม่มีความรู้ความสามารถกันเลยหรือ นี่คือสิ่งที่เรากำลังคิดว่าเรื่องไหนที่ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวรอสวชุดใหม่เขาเข้าไป รอการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแต่เที่ยวนี้เนี่ย รับดิจิตอลวอลเล็ตไปก่อน ตอนนี้โอ้โหค่าพลังงานแพงเหลือเกินน้ำบนฝากด้วยนะ ค่าพลังงานแพงเหลือเกิน นะ คือค่าน้ำมันค่าก๊าซหุงต้มนะค่าพลังงานต่างๆ จะเดินทางทิ้งโอ้โหน้ำมันเติมเต็มถังได้ ไม่เกิน 2-3 วันหมดแล้ว และแพงเหลือเกิน นะใครไม่มีเงินพันติดกระเป๋าไปเนี่ยอย่าไปไหนไกลนะเกิดรถมันเสียน้ำมันมันหมดจะยุ่งเลยนะ อันนี้ก็ฝากกันไว้ก็นี่ก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการ3ล้ม แล้วก็5เหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมคุณทักษิณไม่หนี แล้ววันนี้ต้องบอกนะฮะ คือสู้ไปก็ไม่มีอะไรในกอไผ่เพราะฉะนั้นฝากไปถึงคนที่มันปั่นด้วย หยุดเถอะพอเถอะ วันนี้คนหูตาสว่างแล้วโดยเฉพาะ FC ช่องรายการของเราเนี่ยทั้งเริมทีวีอินไซต์การเมือง แล้วก็วันนี้สลิ่มทำอะไร ฝากไปกดไลค์กันด้วยนะฮะ ทั้ง3ช่องทางเนี่ยทั้ง3เพจเนี่ยบางทีข่าวอาจจะแตกแปลกแตกต่างกันไปแล้วก็ เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะมีสีสันมีอะไรมาเล่น กับท่านผู้ชมอีกวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามชม ขอบคุณทุกการแชร์นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ